คลิปนี้สิพาพี่น้องมากินของป่ากินของแปลกๆในยุคสมัยนี้ซึ่งหากินยากเลยครับ สมัยตะกี้แต่ก่อนมันหากินบ่ยากแล้วประสาหยังไข่ผำนี่แหละครับแกงไข่ผำสู่พี่น้องกินครับมื้อนี้ วิธีการแกงเฮ็ดจั่งใดสิแกงใส่อิหยังว่าซั่นว่านะครับคลิปนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งกันเลยนะครับ สิแกงไข่ผำใส่หอยครับพี่น้องว่าแล้วก็ได้หอยมาก็จัดการ ต่อยก้นหอยแล้วเรียบร้อยนะครับต่อยก้นหอยแล้วเรียบร้อยเฮาก็เอาหอยลงมาคั่วใส่หม้อ นะครับใส่หม้อให้มันเรียบร้อยให้มันพอมันสุกแล้วก็เฮาจั่งเอาไข่ผำลงไปครับน้ำบ่ต้องใส่เด้อครับเด้อน้ำมันออกจากหอยมา น้ำมันจะออกจากหอยมาน้ำบ่ต้องหยอดต้องใส่เลย หลังจากนั้นเฮาก็ปรุงตามใจชอบเลยครับโดยเฉพาะน้ำปลาร้านะครับ ใส่น้ำปลาร้าใส่ผงนัวใส่น้ำปลา นะครับจัดลงไป พอมันสุกแล้วนะครับใช้เวลาในการสุกก็บ่โดนเดะครับ แค่ประมาณ10บ่เกิน10นาทีครับมันก็เริ่มสุกแล้วนะครับบ่ต้องไป เฮ็ดอิหยังให้มันมากมายเลยหลังจากนั้นเราก็เอาต้นหอมผักชีลาวต้นหอมหั่นใส่ใบผักอีตู่ใส่จั่งซี้ก็หอมแล้วครับทุบตะไคร้ลงตำแจ่วใส่จักหน่อยส่ำนี้ก็แซ่บแล้วพี่น้อง เว้าเรื่องไข่ผำนะครับในยุคสมัยนี้มันก็ ส่วนมากแล้วจะปลูกหรือว่าจะเลี้ยงไว้ในบ่อเพื่อว่าจะเอามาขายนะครับเนื่องจากว่ามันหายากเพราะว่า ในพื้นที่ปัจจุบันนี้นะครับมันเป็นพื้นที่ที่ใช้สารเคมีมันบ่คือตั้งแต่สมัยแต่กี้แต่ก่อนพ่อแม่เราอยู่นำไร่นำนานำทุ่งนาเรามันมาสิอึดเนาะประสาแกงประสาไข่ผำซื่อๆไปหาไสก็ได้กินเดะคันจั่งซุมื้อนี้มันบ่มีแล้วพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็เลย เอามาให้พี่น้องได้รู้ได้ทราบนำบางคนบางท่านอาจจะบ่รู้ดอกครับว่าไข่ผำนี่เขาแกงจั่งใดกินได้อยู่ติว้ายของมักของแซ่บที่คิดฮอดอีพ่อใหญ่แม่ใหญ่สมัยแต่กี้แต่ก่อนตั่วเพิ่นพากินโอ๊ยซะแม่นแซ่บคักแซ่บแหน่แท้แกงไข่ผำเราน่ะแซ่บอีหลีเดะครับพี่น้อง มันเป็นของป่าเนาะของหายากของคนอีสานบ้านเรานี่ล่ะแต่กี้มันบ่ได้หายากคือว่านั่นล่ะแต่ปัจจุบันนี้มันหายากแล้วครับเพราะว่ามัน คันถูกแพ้สารเคมีมันก็สิบ่เจริญเติบโตเนาะ นี่ครับหลังจากเราใส่ต้นหอมอิหยังลงไปแล้วมันก็โอ้เป็นตากินแท้เดะครับหอมหอมอีกอย่างหนึ่งเราแกงใส่อ่อมใส่หอยนำจักหน่อยแกงหอยใส่นำจักหน่อยดูดหอยนำก้นมันก็รสชาติมันก็ได้แท้จ้ำแจ่วปลาร้าขึ้นจักหน่อยหรือว่าส้มตำขึ้นจักหน่อยมันก็ ฮ้วยโอ้ยคิดฮอดบ้านเด้พู้นแหล้วเนาะ เป็นคือกันบ่ครับพี่น้องคันได้กินอาหารป่าได้กินอาหารอีสานบ้านเราแล้วมันละคิดฮอดบ้านเนาะ มันมีแรงเฮ็ดการเฮ็ดงานนั่นนะกินข้าวจ้าวกินผัดกะเพรากินหยังไปบางเทื่อมันก็บ่มีแรงที่จะไปต่อสู้งานเดะคิดคือผมบ่น้อครับแต่ว่าบางคนอาจจะบ่เป็นคือกันล่ะเนาะครับเนาะแต่ส่วนตัวผมแล้วเนาะถ้าได้กินอาหารอีสานบ้านเราคิดฮอดอีพ่ออีแม่ได้กินแจ่วปลาร้าได้กินแกงไข่ผำจั่งซี้แล้วป๊าดมันสามารถมีแรงในการทำการทำงานแท้เนาะว่าแล้วก็เริ่มกินกันเลยเด้อครับเด้อมาเด้อพี่น้อง ก่อนอื่นก็ฝากช่องน้อยๆ เงียบๆ ก้อมๆ ของจ่าจรูญไว้เด้อครับ สวัสดีครับ